ที่ข่าวถัดมานะฮะยังคงเป็นเรื่องราวของการถ่ายละครแต่ว่าเป็นของฝั่งเกาหลีใต้เพราะในเมืองไทยยังถ่ายไม่ได้อยู่นะตอนนี้นะ
ครับ อืมครับ
แต่ของฝั่งเกาหลีใต้เนี่ยเขาถ่ายกันได้แล้วแต่ว่าล่าสุดนี้ก็มีการยกกองไปอีกกองหนึ่งเพราะว่าติดโควิด สิบเก้า กันครับอ่ะมาดูกันนะฮะสำหรับ ยูอาอิน นะครับหนุ่มพระเอกคนเมื่อสักครู่นี้แหละนะฮะไม่ใช่คนนี้นะคนเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เพื่อนนักแสดงในกองถ่ายหนังเรื่อง
อืม
Seoul Vibe ครับก็ต้องบอกว่ามานักแสดงแถวหน้ากันมาเยอะมากก็มีทั้งโกฮยองเพียวนะฮะมีองซองอูพักจูฮยอนมุนโซรีแล้วก็อีกหลายคนข่าวล่าสุดเนี่ยก็ถัดจากที่หนังเริ่มเปิดกล้องกันไปเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะผ่านมาไม่ถึงสัปดาห์มีการรายงานว่าทีมงานในกองถ่ายไม่สบายแล้วก็ติดโควิด สิบเก้า ก็เป็นที่มาให้นักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนต้องเข้ารับการตรวจผลปรากฏว่าทีมงานอีกสองคนที่ก็พักร่วมกันกับคนที่ติดคนแรกเนี่ยก็ติดหมดเลยนะฮะขณะที่ทีมของนักแสดงแล้วก็ทีมงานรายอื่นๆก็มีผลตรวจเป็นลบแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับก็ต้องมีการสั่งพักกองถ่ายชั่วคราวแล้วก็เบื้องต้นข่าวว่าจะกลับมาถ่ายทำกันอีกไม่กี่วันข้างหน้าโดยผลงานเรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นหนังฟอร์มใหญ่เลยที่เป็นการเล่าเรื่องราวของแผนปล้นเงินครั้งใหญ่ในกรุงโซลในตอนนั้นเนี่ยที่เขาเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกในปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด โดยมีผู้กำกับจากหนังเรื่องวงการกีฬานะฮะโอ้โหเขาเก่งมากคนนี้ เอส วัน นะฮะกุมบังเหียนหลังกล้องเรื่องนี้ครับเออเนาะก็ยังดีที่ยังพอถ่ายได้เพราะว่าซีรีส์เกาหลีหลายๆเรื่องเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าเกิดจำไม่ได้เมื่อช่วงต้นปีแล้วก็ปลายปีที่ผ่านมาเลื่อนกันมาหลายรอบเหมือนกันบอกว่าอ่ะสมมติว่ามาแปดตอนแล้วก็เลื่อนไปอีกตอนนึงเพราะว่าทีมงานติดโควิดอะไรแบบนี้อ่ะก็
ครับ อืมๆ ครับ อืม ครับ
หวังว่าจะถ่ายจบไวๆส่วนเมืองไทยของเราก็อ่ะรอไปก่อนยาวๆเลยนะฮะ
<chuckles>
ดูรีรันไปก่อนตอนนี้
อา ก็เป็นกำลังใจให้นะ นักแสดงช่วงนี้ก็ลำบากนะคุณนะ พูดถึงอะนักร้อง
ใช่ใช่
นักแสดง อย่างล่าสุดดูข่าวพี่ฮายก็ออกมาบอกแล้ว ก็ออกมาเตือนบอกว่าคนที่เป็นนักร้องอะอาจจะต้องเริ่มหาช่องทางอื่น จะมารอให้โควิดดีขึ้นก็คงจะลำบากอะนะฮะ ในเรื่องของการทำมาหากิน
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกอาชีพนะครับ